พาเพื่อนๆ มาดูมะละกอสุกค่ะเพื่อนๆ บักหุงเหิ่มค่ะพี่น้อง นี่ล่ะที่เขาบอกว่าพันธุ์ดกนักดกหนานี่แหละค่ะเพื่อนๆ ติดอยู่สองลูก ลูกหนึ่งเก็บไปแล้วค่ะ ผู้ใดอาจจะจำได้ที่เคยปลูกอ่ะ สองต้นค่ะ นี่แหละค่ะ ผลผลิตของสองต้นนั้น นี่ค่ะ ให้เห็น พามาเบิ่งค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าดกพิเศษค่ะพี่น้อง ดกหลาย ดกจนเต็มข้อ เต็มข้อบักหุ่งเลยค่ะ เบิ่งไง เต็มลาย มีสองสามหน่วยค่ะ ก็บอกว่าดกพิเศษค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆ มาเบิ่ง ท้ายมันสุกเหลืองงอมคักกว่านี้ค่ะ อันนี้ยังแข็งอยู่ค่ะพี่น้อง ยังแข็งอยู่ค่ะ ดกพิเศษบัดนี้ บักหุ่งเหลืองงาม พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ บักหุ่งมันเหลืองสวยดีนะ เลยเอามาอวดมาอ้าง เอามาอ้างพี่น้องว่ามีบักหุ่งลูกเหลืองนำเขาอยู่ ลูกใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ลูกใหญ่อยู่ค่ะ ได้กินบักหุ่งสุกที่ปลูกเองแล้วค่ะพี่น้อง มันจะแซ่บส่ำใด ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ